ตาตาหยุดยิ้มก่อนแนะนำตัวหน่อยเร็ว
โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับต้านะครับ สื่อสารการแสดงหรือ ซี บี เอ หกสาม นั่นเองครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับรายการสา
เดี๋ยวหยุดก่อนผิดรายการแล้ว
โห ก็คนมันคิดถึงนี่นา
แหมแหมปากหวานนะเราอะ
หวานกับผมก็ลูกอมแล้วล่ะครับ
พอเลยพอเลยหมดขึ้นหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงรายการอะไรอะสาสา
แหมก็ว่าไป แต่ว่าพี่ได้ยินด้วยเหรอ
แบบนี้แสดงว่ามีอะไรแน่ๆไหนเล่าสิ
ไม่อะ
เร็ว
หยอกหยอก
รีบเล่าด่วนเลย
ก็ตอนปีหนึ่งเนี่ยแหละครับ มีพี่ๆเนี่ยชวนผมไปเป็นพิธีกรรายการสาระแน่นนะครับ มันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผมมากๆนะครับ ใครที่อยากดูผมก็ไปติดตามกันได้ที่เพจนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ
อ้าวมีแอบขายของอ่ะเล่าต่อก่อน
ก็คือเอาจริงๆนะ คือผมเป็นคนไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกมาก่อนนะครับ แล้วค่อยมาปรับเอาในนี้นะครับผมก็มีพี่ๆในกองคอยช่วยสอนบ้าง แนะนำบ้างว่าเราควรทำยังไง ตรงนี้เราควรทำยังไงทำให้ผมพูดเก่งมาถึงตอนนี้ครับผมตอนนี้ผมมั่นใจได้ว่าพี่ๆในกองก็คงรำคาญผมไปหมดแล้วเนาะก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็อยากกลับไปเป็นพิธีกรอีกอะกลับไปเป็นได้ไหมครับเนี่ย
ใครรำคาญไม่มี
เสียงสูงปี๊ด
แล้วโมปะเนี่ยอยากไปอีกจริงอ่ะ
ไม่โม้ครับ จะมีที่ไหนอะครับ ที่เปิดโอกาสให้เด็กปีหนึ่งอย่างผมเนี่ยได้เรียนรู้จริงกับประสบการณ์จริงแบบนี้อีก
ปากหวานอ่ะขอหนึ่งประโยคสวยๆก่อนจบ
ได้เลย คณะเนี้ยบอกเลยว่าครบเครื่อง นี่แหละครับ เด็กนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม
โอเคเลิกกอง
เฮ้ย เอาจริงๆอ่ะเนี่ย เลิกยิงปะเนี่ยโห
จริงๆจะไปถ่ายคนอื่นต่อแล้ว
บ๊ายบาย